เคยในปีนี้บ่เคยหลุดจักเที่ย เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ว่างันก็ถือบนล่างครับงวดก้อนก็ถือบนล่าง
โอ้
เลขพ่อจ้อยละสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรถจังซี่
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
บนล่างงวดมึงนึงครับ
หืม
บ่ได้มาที่เบิกทรัพย์ก็ได้
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
โอ้
สวัสดี
ครับสวัสดี
ผม
จ้
ไม่ได้มาหลายง
ครับ
า
วดแล้วเด้พ่อ
ก็ได้มาหลายงวดแล้ว
มางวดนี้ไม่ใช่จะเข้าซะบ่ล่ะเฮ้
จัก
เนาะ ไม่ได้เจอพ่อจอยนานนะฮะ
เพราะว่าของพ่อจ้อยนี่ เว้าก็เว้าเนาะความฝันนี่มันบ่ใครหลุดดอกแต่ว่าเฮาสิตีได้บ่ได้เท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าของพ่อจ้อยนี่บ่เคยในปีนี้บ่เคยหลุดจักเที่ย เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ว่างันก็ถือบนล่างครับงวดก้อนก็ถือบนล่าง
โอ้
เพราะว่าสิซื้ออ้อมไว้อ้อมเลขเจ้าของไว้จังซี่ล่ะ
กี่งวดติดแล้วพ่อบนล่างนี่
ก็ 3-4 งวดนี่ล่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับพ่อ
แม่นบางหันก็เทิงบนทั้งล่าง
บนล่างสามงวด
เพราะว่าหนึ่งก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก้าครับ
สี่งวด
ครับ
1 2 3ยองเลย บอกว่า1 2 3ติดยองเอาเลย
เออ
คนก็บ่เสียดอก
ครับ
คนบ่เสียว่าเลขสิออก31
โอ้มันออกยากนะพ่อ
มันออกยาก
ครับ
งวดนี้เบิ่งดีๆฟังดีๆแล้วจังว่าเอาไปนั่น สิมีผู้เฒ่า สองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้า ผู้เฒ่าแม่ยิ่งสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้าเอานั่นไปเทิงไว้ เอาแนวนอนไปเทิงไว้แล้วก็นอนซ้อนกัน
ครับ
ผู้เฒ่าสองคนนอนซ้อนกันอยู่ใต้ท้องม้า แต่เบิ่งว่ามันสีแมนหรือบ่แมน อันนี้ก็ เฮาก็ใส่พิจารณญาณเอา เพราะว่าหนึ่ง คืนที่สองเขาก็มาให้อีก เด็กน้อยสองคนเอาข้าวเปียกมาวัน
อืม
พ่อจ้อยว่าลีกลางคักๆตัวนี้
มาวาน
พ่อจ้อยเคยปล่อยออกไปหางเดียวตัวเดียว
วานลงดินบ่พ่อ
ครับ
เด็กน้อยสองคนเอาข้าวเปียกมาวันมันเปียกมาจะใส่ไว้สั่น เอาข้าวเปียกมาวัน วานแล้วก็หอบขึ้นมาเป็นกองเฮ็ดเป็นกองเป็นกอง เป็นกองแล้วก็หอบเอาไปว่านอีกก็หอบขึ้นมาอีกเป็นเฮ็ดเป็นกองเป็นกอง พ่อจ้อยว่ามันสิออกเก่าหนึ่งคือจังหวดนั่นบ่
อืม
ลาง พ่อจ้อยว่ามั่นใจว่าเลขออกสิออกอีหลี
อะ
ออกคักๆออกคักๆเพราะว่าเมื่อ
ออกคักๆเลยบอกพ่อ อืม
วันไอ้เมื่อบุญก็สากพอดี
ครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยฝันว่า อัน เด็กน้อยเอาเขาวัน
มือบุญข้าวสากก็บ่ผีข้าวสากบ่หั่นนี่
จัก
ผีเด็กน้อย
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็บ่นั่นคือกัน
พ่อจ้อยตีเป็นตัวใดหั่นนี่
พ่อจ้อยตีเป็น91ครับพ่อจ้อยสิซื้อ91ตัวเดียวล่างครับ
อืม
แต่ว่ามันก็มีตัวนั่นเด็กน้อยสองคนพ่อจ้อยก็เลยเอา92ตัวนึง
อืม 9192
ครับ ล่างมันบอกพ่อ
ล่างครับ เบิ่งดีๆว่าพ่อจ้อยว่าแม่ยิ่งสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้านี่ มันหมายความว่าจั่งใด
หมามันเป็นอีหยังหมาเขาตีเป็นตัวใดบ่
จัก ก็บ่เคยฝันจักเที่ยบ่เคยฝันเห็นหมาเที่ย
เคยฝันเห็นหมาบ่ FC หรือหมาสิเป็นสี่
อืม
มีสี่ขา
แล้วพ่อตีม้าเป็นตัวไหนเป็นอะไรครับ
ก็ มาก็เป็นสี่แม่ยิ่งก็เป็นสี่คนสองคนสามก็พ่อจ้อยนี่แหละ
อืม
ยืนเบิ่งพ่อจ้อยไปยืนเบิ่งเอาพากันอึดเวียกอึดงานเที่ยคือพากันไปนอนใต้ท้องม้าว่าซั่นผู้เฒ่าดิ ผู้เฒ่าทั้งสอง
อ่ะ
นอนอยู่ใต้ท้องม้า จักตีว่าจังได ก็
ผู้ใดเคยฝันเห็นหมาตีซอยพ่อจ่อยด่วนนะคะ
สองมันก็สองอยู่แล้วสามนี่พ่อจ้อยว่าสามยืนอีกงวดนี่
สิมีสามอีกอยู่ดิหนูว่า
สามยังแล้วพ่อ
เอาเด็กน้อยสองคนเด็กน้อยสองคนสามก็พ่อจ้อย
อืม
ไม่ยิ่งสองคนสามก็พ่อจ้อยครับ พ่อจ้อยว่าสามยืนอีกครับงวดนี้
สามมาอีก
ไงงวดนี้ต้องมีสามใช่ไหมพ่อ
แมนตรงนี้แน่นอนครับ
โอ้
เรียกพ่อจ้อยเด้อ
อืม
ยองเลยครับพ่อจ้อยสิบอกครับ
อืมอืม
ค่ะ
309ฟาดมาเลย
แล้วในนี้ไม่มี
คือบ่มีล่ะพ่อ
มีบ่มีก็สร้าง
เอา
มี 037นี่นี่
เพราะว่า
ลงไหมพ่อลงนะ
เลขนี่เพราะว่าเลขนี่เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ให้เป็นเลขเดือนครับ
ลงตัว <laughs> ยองเลยว่าซั่นในนี่บ่มีเอา 309
เลขเดือนยองเลยครับ คือบางหนึ่งหันละ
โอ้ยให้ยองอยู่แต่ไม่มีในนี้
เออ
309นะพ่อเนาะ
แมนครับ
เขียนใส่ๆล่ะบัดนี้
309 ยองเอาเลย
แสดงว่าอันนี้ทีเด็ดใช่ไหมนี่
แมนครับ ฟาดมาหลด
อักเอาติพ่อ
โอ
ได้บอกใคร้ยังครับ
โอ้
ย่างครับเพราะท่านบอกคนจักคนครับ
ไปเขียนก็บ่เขียนให้นี่
อุ้ยบ่ทันได้บอกจะคนพัดทิน
วงกลมไหมพ่อวงกลมด้วยเนาะ
ครับผม
ลงอยู่
โอ
แป๊บนึง้
คักจะ
มันสิคือบางหนึ่งหัน
ใส่ละปากกาไว้
ครับ
มันสิคือบางหนึ่งหนึ่งสองสาม
มาจังได309 บ่หันบ่ได้เขียนดิ
มันมาจากไหนพ่อ มันมาจากไหนครับ 309นี่
มาจากผู้เฒ่านี่แหละ
บัตร037มาแต่ไสพ่อ
ก็มาจากผู้เฒ่านี่แหละ
โอ้
โอ้
เพิ่นให้เฮานี่ 037
แสดงว่า 309นี่หลุดปากใช่ไหมนี่
รุดบอกเลย
กะอักเอาเลยแมันพ่อนี่
อืม
ตัวนี้บ่มีไผฮู้เลย
อืม
อืม
ฟาดมาเลยฟาดเลย โอเคเลยตัวนี้
โอ้เกือบไม่ได้
เกือบไม่ได้
เดี๋ยวพอได้เพราะว่าในกระดาษพ่อจ่อยมันบ่มี
ครับ
เพราะว่าคันเฮาลงไปคันลงไปกับอันเบิดชูตัว
อืม
ก็ว่าเฮาปล่อยเลขหน่อยตัวมันบ่หน่อยดอกจนเต็มหน้ากระดานแล้ว
32นี่เน้นบ่พ่อ
ปล่อยหลายปานใดก็อั้นบ่พ่อ
ปล่อยหลายปานใดก็อัน
โอ้ย
32เดี๋ยวพ่อมาแต่ไส
เลขพ่อนี่ปล่อยเป็นอันเนี่ย
ปล่อยเป็นอั้น เลขพ่อจ่อย
แต่ว่าก็บ่เข้าตัวนั่นจักเที่ยแต่ว่าแห่งอันอย่างเดียว
ครับ
อืม
ฟังเบิ่งดีๆแล้วมันค่อยไปลงทุนเด้อผู้ใดก็ได้อย่าเอาแต่ใจเจ้าของ
ครับ
คันผู้ใด ซื้อแล้วนี่ไปกินสั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมาหาพ่อจ้อยครับมาหาพ่อจ้อยโดยตรงครับ
โอ้
สิเป็นเลขล็อกครับ
ครับ
ซื้อแล้วสั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับตัวนี้
สั่งก๋วยเตี๋ยวทาเลยว่าพ่อ
แมนบ่แม่นว่าพ่อจ้อยขี้คุยครับ ถามเส้นเลขรอเขตนี้ครับ
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เลข 42ตัวครับ
อืม
บนล่างครับ ถือบนล่าง เลข42ตัว พ่อจ้อยบอกรถว่าอย่าว่าพ่อจ้อยขี้คุยครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยว่านี่
42ตัว ถูกบนล่าง
คนก็บ่เข้าใจ จังซี่ละซื้อเลขพ่อจ้อยละสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรถจังซี่ก็ด่าพ่อจ้อยครับบ่แมนครับ มันสิมีอีกซุ่มหนึ่งครับ
มันสูตร42หาง
แมนครับ
แต่พ่อปล่อยพ่อจ่อยยังไม่ทันได้ปล่อย
กะบ่ปล่อยบ่ปล่อยครับตัวนี้บ่ปล่อยมันหลายเกิน
จะปล่อยวันไหนพ่อ มา
ให้มาเอาโดยตรงมาบอกกันโดยตรงครับ
โอ
เขาเอิ้นล็อกโสตายครับ
้ ก็คือ ใครอยากได้ต้องมาเอา
คันผู้ใดว่าโสตายบ่ต้องมาหาพ่อจ้อยครับ
เออพ่อ
เอิ้นล็อกโสตายครับ
ถ้าใครอยากได้ต้องมาหาที่บ้าน
แมนครับ
โอ้
ล็อกโสตายครับอันนี้
ตลอดชีพไหมพ่อหรือว่ายังไงตัวนี้
บ่ครับสิเฮ็ดงวดส้นงวดครับ
อ๋อทุก งวดชนงวด ถ้าบอกในกล้องไปมันหลายตัว
มันหลายตัวผู้ใดก็บอกได้เราข้าวหัวล้านมึงยังมาคุยขี้คุยปัจจุบันอีก
<laughs>
เพราะว่าหนึ่ง
บนหรือล่างพ่อ
บนล่างเลยครับ
กลับด้วยไหม
ถือบนล่างถึง
กลับด้วยไหม
บ่กลับครับ
เอาอย่างนี้พ่อคลิปหน้าลูกขอไปชมได้ไหมให้ FC เผื่อเขาอยากได้
เลข42หาง ได้ครับ ได้เดี๋ยว พ่อจ้อยเสียให้ครับออกคลิปนี่เดี๋ยวพ่อจ้อยเสียให้ครับ
ครับผม
ไม่ คลิปหน้าจะมาถ่ายเนี่ยครับให้ FC ทางบ้านได้เห็นด้วยพ่อเยอะช่างมัน แม่นว่าพ่อ
ก็
บนล่างใช่ไหม
มันสิมีคนว่าให้พ่อจ้อยหลายครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อมันมีสิทธิ์ได้เนาะไม่
ด่าพ่อจ้อยหลาย
เพื่อเพิ่นเอาไปตัดออกด้วยครับผม
หลาย 42หาง แมน
เนียน
ให้เพิ่นเอาไปเลือกครับผมเลือกเอา
เลขของพ่อจ้อยนี่สิมีเป็นหลักครับพ่อจ้อยสิเล่นเป็นหลัก หลักที่พ่อจ้อยยืนไว้เลข5ตัวเท่านั้น เลข42 44ตัว
ครับ
มันถูกหลายงวดไหมพ่อ
ก็ถือมาแล้วนี่งวดที่8ครับ
งวดที่8
เลข2งวด
ผมก็น่าสนใจอยู่แล้วกันเนาะ
ครับ
ถือว่าไม่หลายนะพ่อเพราะว่ามันไม่ต้องกลับนะพ่อเนาะ
มาหันกันตรงๆ
บนล่าง
หรือว่าใครอยากได้ก็ลองทักหาพ่อจ่อยดูนะครับ
แม่นครับ
42หางหรือ 45
ก็คนมาเอาเลขซุ่มนี่แหละครับเดี๋ยวยืดเดี๋ยวนี้
บ้า
คนที่มาดูๆนี่ก็มาเอาเลขซุ่มนี่แหละมาเอาเลขล็อกตัวนี้ละ
เขาถูกด้วยเหรอครับพ่อ
แล้วเขาก็สิค่อยจะย่อยซื้อขึ้นไปเรื่อยๆซื้อขึ้นไปเรื่อยๆซื้อขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม
ก็ได้หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น
มันเลขล็อกเหรอครับ
เลขล็อก
แต่วันนี้เราเอาความฝันไปก่อนเนาะ
แมนครับอันนี้เป็นเลขความฝันของพ่อจ้อยครับพ่อจ้อยก็คิดว่าเลขสิถือครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าพ่อจ้อยเรียบเรียงใส่กับเลขล็อกแล้วมันมาตรงกัน
มันตรงตัวไหนพ่อตรงตัวไหนบ้างครับในฝันเรา
ตรงอยู่ในนี่หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่
นะครับ
คือ37จังสี่ก็ตรงครับ
ตรง
32ก็ตรงครับ
ครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักหาพ่อจ่อยดูเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่ง คันเฮาปล่อยออกไปจังซี่ก็ถือว่ามันหลายตัวจังซี่ว่าผู้ใดก็ปล่อยได้ ผู้ลางคนนี่เลข40ตัว50ตัวบ่ถือก็มี
ใช่อยู่พ่อแต่นี่8 งวดแล้วใช่ไหมครับ
8งวดแล้วครับ
8 งวดนี่คือบนล่างใช่ไหม
บนล่างทั้งสองทั้งเบิดทั้งสูงวด
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ครับเถอะละเนาะ
เดี๋ยวนี้คนมาเล่นตัวนี้แล้วผู้ใดก็ว่าแต่พ่อจ้อยขี้คุยครับคนหนึ่งบ่ฮู้จักว่าเลขล็อกพ่อจ้อยนี่
โอ้
ครับผมสำหรับแนวทางของพ่อจ่อยนะครับผมเป็นแนวทางความฝันนะครับผมงวดวันที่ 16 กย 2568 นะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ